ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูการ test มอเตอร์นะครับ กับเครื่องนะครับ นี่นะครับ สำหรับการหมุนรอบนะครับ การ test เครื่องของผม ตัวล่างจะเป็นที่จุดแก๊สนะครับ นี่ครับ รูปทรง ตัวนี้จะเป็นตัว control switch สามารถปรับรอบได้ช้าหรือเร็ว นี่นะครับ รอบเร็วครับ เห็นไหมครับ ด้านขวาเร็ว อันนี้ปรับได้ถึงเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ ก็เร็วสุดประมาณนี้ครับ เพราะว่าเป็นมอเตอร์เกียร์รอบต่ำนะแล้วก็ปรับสวิตช์ให้ให้เบาลง ด้านดูด้านขวาก็จะเบาลงช้า สามารถตั้งเวลาก็คือเหมือนว่าเรา คั่วก็คั่วหรือคั่วพริกก็ มาดูว่าสักหนึ่งชั่วโมงนะครับข้าวคั่วก็ หนึ่งชั่วโมงก็ดูสีแล้วกันนะครับ สีของข้าวคั่วว่าสีออกเหลืองหรือยังอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ส่วนถั่วก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็พักเครื่องไว้สักครึ่งชั่วโมงนะวิธีการ เพื่อเมื่อมอเตอร์เราก็สัมผัสดูมอเตอร์ว่าถ้ามอเตอร์ร้อนมาก แล้วก็หลังจากหนึ่งชั่วโมงเราก็เบรกสัก พักไว้สิบห้าทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะสามารถทำงานต่อได้นะครับ หรือ ถ้าเราใส่ไม่เยอะเราก็สามารถต่อเนื่องได้ แต่ว่าอันนี้อันนี้น่าจะได้เยอะอยู่เพราะรอบนี้กระทะเบอร์ยี่สิบแปด สามารถที่จะคั่วได้ประมาณ ก็คั่วนะก็ประมาณห้าโลนะครับ ส่วนถั่ว ถั่วน่าจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าถั่วไม่หนักเท่าข้าวคั่วนะครับ ก็คือประมาณน่าจะหกเจ็ดโลนะครับ ถั่วนะครับ แล้วก็พริกน่าจะเต็มหม้อนะครับ ประมาณสิบโลน่าจะได้นะครับ ต่อครั้งนะครับผม เพราะว่าตัวที่ทำครั้งตัวแรกเล็กกว่านี้หน่อยนึงแต่ก็ได้เยอะนะครับ แต่ละรอบนะครับ อันนี้เป็นตัวตัวที่สองนะรูปแบบใหม่ <coughs> แบบประบุทุนนะครับ สามารถที่จะ <coughs> ถอด กระทะออกไปล้างได้ทำความสะอาดได้ แล้วมอเตอร์สามารถค้ำได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมทำมอเตอร์ไม่ให้ถอดออกนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะครับ ต้องเป็นช่างเท่านั้นนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวล็อกเรื่องความปลอดภัยนะครับ safety อย่างดีนะครับ ล็อกอย่างดีนะครับเนี่ยนะครับมอเตอร์ สำหรับเครื่องคั่วถั่วลิสงของ จีละเก้าการ์เด้นนะครับนี่ครับ รูปแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระทะเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ก็ถ้าใหญ่นะใหญ่มากเลยนะครับ สามารถบรรจุได้เยอะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองทักมาดูครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ มอเตอร์ผมสั่งจากนอกนะครับของนอกนะครับมอเตอร์นะครับ ต้องใช้เวลาประมาณสั่งซื้อสองอาทิตย์ ส่วนกระทะก็มีในไทยนะโครงสร้างสามารถทำเองได้ ผมต้องใช้เวลางานสั่งทำประมาณสิบห้าวันนะครับ ก็รอมอเตอร์ที่จริงโครงสร้างก็ทำไม่นานนะครับ แต่ว่ารอมอเตอร์แล้วการติดตั้งการเซตระบบ การตั้ง alignment นะครับ ก็จะมีหลายส่วนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ control อันนี้เป็นแนวคิดที่คิดขึ้นสร้างเองนะครับ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ เป็นแนวคิดของผมเองทีละก้าวการเล่นนะครับ ก็เป็นการ พัฒนาแล้วก็การคิดเรื่องของการทำงานนะครับเนี่ย นี่ มีขาตั้งด้วยนะครับ นี่นะครับ มีเขาเรียกว่าตัว support ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้ เวลาเราไม่ล็อกก็ เคลื่อนย้ายนะครับ เนี่ยแล้วก็ขึ้นนะ ส่วนเวลาเราจะล็อกหลัง เวลาเราเปิดนะครับ เปิดก็ควรที่จะล็อกตัวนี้ไว้ เพื่อที่ไม่ให้มอเตอร์มันเอียงกลับมามาก แล้วก็มันจะล้มนะครับ อันนี้คือเป็นการตัวรับน้ำหนักหลังนะครับ นี่ครับเครื่องทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นการ test นะครับผม ก็ ขอขอบคุณผู้ติดตาม แล้วก็ ทุกท่านที่ดูเครื่องของผมนะตัวด้านหลังนะครับ นี่ตัว control switch จะมีสายนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำเรื่องของความปลอดภัยไปให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ตามชมสวัสดีครับ